นักร้องปริศนาหมายเลขห้าผมขอฟังเสียงคุณ
ต่อให้เราอ้อนวอนก็คงไม่ใจอ่อนให้เราใช่ไหม
เสียงเพราะมาก
เสียงดีนะ
ร้องเพลงตัวเองด้วยอ่ะ
อ่ะจริงๆเพลงนี้ยากที่สุดนะสำหรับตูมอ่ะแต่เขาสามารถทำออกมาให้เราจับได้ว่าอ๋อเขามีองค์ความรู้ด้านดนตรีระดับหนึ่งมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะเป็นนักร้องเสียงเพราะครับ
ถ้าทุกอย่างมันคือนักดนตรี ชาวล็อกบ้างหรือว่าแทมเป็ตอะไรพวกนี้เขาทำหมดเลยนะหมายเลขห้าเสียงเพราะครับ
เพราะครับพี่สแตมครับ
เพราะแน่นอนครับ
ยามเธอจากไปครานั้น ยามเธอ จากไปครานั้น รู้ไหม ว่าเป็นเช่นไร วอนเธอกลับมารักใหม่ เพราะเพิ่งเข้าใจว่าตอนนี้รักเธอเหลือเกิน รักเธอ
เก่ง